อัปเดตล่าสุดนะครับ เกณฑ์การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 นะครับ ปีการศึกษา 2567 นะครับ ซึ่งการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนะครับ ก็มีเกณฑ์นะครับปล่อยออกมาในโซเชียลแล้วนะครับ วันนี้ kruchiangrai ก็ทำการอัปเดตนะครับนำลิงก์นะครับ มาฝากนะครับทุกท่านนะครับ กิจกรรมก็จะมีกิจกรรมแยกตามกลุ่มสาระนะครับ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี คณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ ภาษาไทยนะครับ แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ แล้วก็การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก กิจกรรมยุวบรรณรักษ์ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC นะครับ ก็ข้อมูลนะครับอยู่ใน Google Drive นะครับ โดยสามารถคลิกนะครับดาวน์โหลดไฟล์เอกสารนะครับได้ที่ลิงก์ kruchiangrai นะครับ ได้นำมาฝากนะครับ ใน Google Drive นะฮะก็จะมีไฟล์นะครับ เอกสารเกณฑ์การแข่งขันนะครับเกณฑ์การแข่งขัน ซึ่งเขาบอกว่ามีการอัปเดตนะครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เขาบอกว่าจะใช้เกณฑ์เดิมนะครับ ใช้เกณฑ์เดิมจากครั้งที่ 71 นะครับผมก็สามารถเข้ามาอัปเดตนะครับกันได้นะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารนะครับไว้ที่ใต้ description นะครับ ของช่อง kruchiangrai นะครับ ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้นะครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับ เกณฑ์การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 นะครับ ได้ที่เว็บไซต์ kruchiangrai.net นะครับผม ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีครับ